เค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเอาไม้มา
พร้อมแล้วค่ะ
ลงนะคะ เมื่อกี้ได้อิฐบล็อกมา ใส่เป็นฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ สองฝั่ง หลังจากที่เราทำความสะอาดไปเมื่อกี้ก็
มันสูงนะคะ
มีแมงป่องอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นี่ อยู่ฝั่งนี้
มันกัดเจ็บนะคะ
มันกัดเจ็บใช่ค่ะ น้องทอฝัน น้องทอฝันบอกว่ามันกัดเจ็บนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้มันต่อยนะคะ อยู่เป็นรังเลยค่ะเพื่อน ถ้าใครเอ่อ
มันเป็นรังใหญ่มาก
ถ้าใคร
มีพ่อมันด้วยนะคะ
เอ่อ
แม่จ๋ามันมีพ่อมันด้วย
เก็บฟางจำเป็นต้องเก็บฟางไว้ให้สัตว์เลี้ยงนะคะ
แม่จ๋า
ก็ข้อควรระวังก็คือสัตว์มีพิษต่างๆเนี่ย เขาจะมาอยู่อาศัยในกองฟางที่เรากองไว้นะคะ ที่ถึงจะจัดเป็นระเบียบแค่ไหนก็เข้ามาเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเวลาหน้าฝนเนี่ย ข้างนอกจะแฉะ แล้วตรงบริเวณที่เราเก็บฟางเนี่ย มันจะ
ใช่
จะโล่งจะสะอาด
ใช่ใช่
จะไม่ชื้น เขาก็จะหนีจากความชื้นข้างนอกเนี่ย
ใช่ใช่ เมื่อกี้หนู
มุดมาอยู่ในกองฟาง
หนูเห็น
ก็อันตรายมากๆนะคะ
เจ้าโลกอยู่ใน หญ้าแล้วแล้วแม่มันกินเข้าไป
สำหรับ สัตว์มีพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมงป่องตะขาบหรือว่างูนะคะ อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ งูเห่าก็เคยเจอนะคะ ก็
แม่
ระวังกันด้วยนะคะ
แม่จ๋าเมื่อกี้หนูเห็นงูเห่ามันอยู่ตรงทาง
เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ โอเคเดี๋ยวน้องทอฝันอยู่ข้างๆตรงนี้ระวังก่อนนะคะ
แม่
แม่จะยกไม้แผ่นใหญ่ๆตัวนั้นมาขึ้นตรงนี้ เพื่อที่จะวางค่ะเป็นโต๊ะ รับประทานข้าวค่ะ
แม่หนูจะมานั่งตรงรถไถนี้นะ
โอเค ว่าแล้วก็ไปกันเลยนะคะเพื่อน โอเคนะคะ
หนูไม่ช่วย
ออกก่อนออกก่อนนะ
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
หนูจะช่วยแล้วนะ
โอ้หนักพอสมควรนะคะ นี่ ก็อืม
ดังไหมคะ
ถอยลงมาก่อน หนักมากค่ะลูก อย่ามาใกล้นะคะ เพราะว่ามันหนัก
เดี๋ยวให้หนูช่วยนะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องช่วยค่ะ มันหนัก
หนักเลยเลยนะคะ
ค่ะ
ช่วยแล้วมันมีแรงนะ
อืม
แม่จ๋าคะหนูช่วยมีแรงนะ
ไม่มีแรงค่ะ มันอันตราย ถ้าทับหนูก็ขาหักนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ
แม่แม่ขาหักไหม
ก็
โอ๊ย
<laughs> ขาหักเหมือนกันค่ะลูก
แม่ก็ขาหัก ขาหักเหรอ ถ้าหนูทำไม่ได้หนูจะมาช่วย
ก็อาศัยการขยับทีละข้างนะคะ วันนี้ หนักมากนะเพื่อน
หนักมากเลยเหรอคะ
ดันไปเลย
หนักเลยเหรอแม่คะ
หนักมาก
อ๋อ คิดดูแล้วเหมือนเหมือนสไลเดอร์เมื่อกี้อีกอ่ะ รู้ไหมลูก จะเล่นสไลเดอร์
โอเค
ไม่รู้ละ
ได้แล้วค่ะเพื่อน
ไม่ได้นั่งแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาค่ะ แม่ยังทำไม่เสร็จ
ไม่ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ เสร็จเลยยังอ่ะ หนูเข้าบ้า
โอเค
เสร็จแล้วเหรอคะ ยังไม่เสร็จเหรอ็คะ
ก ถ้าน้ำหนักไอตัวไม้แผ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก กี่กิโลได้ สักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบโลได้มั้ง
ดูมันนั่ง
แต่ว่าเราอาศัยการ
มันนั่งได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลบลงก่อน อาศัยการพลิกตะแคงมาเพราะฉะนั้นน้ำหนักก็จะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้ยกแบกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เอ๊เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน้องทอฝันลงก่อนลูก ลงก่อนเร็ว อึ๊บอึ๊บ
อืมมันลืมอะไรไปนะแม่
พลิกฝั่งนู้นโอเคไม่ลืมค่ะ
หนูหนูจะเชื่อรองเท้าไว้ตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
รองเท้าหนูตรงหนูฉันฉัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่พูดได้นั่งแล้ว
เอาขึ้นเลย นี่นะคะ
หนึ่งสอง
เรียบร้อยแล้วค่ะยกขึ้นมาได้โหหนูระวังนะลูก โอเคนี่ <laughs> แล้วก็เอา เก้าอี้มาวาง ไว้รับประทานข้าวได้เลยเนาะ
หนูหิวข้าวแล้วอ่ะแม่
ก็เป็น โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับการยก การทำ
แล้วก็กดติดตามให้
โต๊ะนั่งนะคะ
น้องทอฝันแล้วก็กดถูกกันใคร ให้น้องทอฝันด้วยนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย